สวัสดีวันลอยกระทงค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เป็นการเอาบรรยากาศในวัดใหม่ลำนกแขวก ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านของป้าอ้อยนะคะ ก็เอามาให้ได้ชมกันก็จะมีชาวบ้านเนี่ย ที่ว่างๆนะคะ เราก็มาช่วยกันระดมพลทำเกี่ยวกับกระทงเลยค่ะ การทำกระทงก็จะมีสองจุดด้วยกันนะคะ ก็จะมีทางด้าน ทิศตะวันออกหน้าโบสถ์หลวงพ่อโต แล้วก็จะมีทางด้านข้างของหลวงพ่อโตเหมือนกัน ก็เชิญชมบรรยากาศตั้งแต่ตอนกลางวันเลยไปยันตอนกลางคืนที่เขาลอยกระทงกันเลยนะคะ จะมีการล้วงไหแล้วก็มีร้านขายของเยอะมากมายเลยค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ กระทงที่เราทำก็จะเป็นวัสดุจากธรรมชาตินะคะ เป็นพวกต้นกล้วยใบตอง ใบเตย แล้วก็พันไม้ต่างๆนะคะ เอามาประดิษฐ์กัน เจ้าหน้าที่หรือชาวบ้านเนี่ยนะคะ จะเริ่มทำกระทงกันตั้งแต่ ตัดต้นกล้วย แล้วก็พับเป็นรูปทรงต่างๆนะคะ รวมทั้งพวกกรรมการวัดด้วยก็จะช่วยกัน แล้วก็มีแบบหลายๆอย่าง บางคนก็ทำสำเร็จมาเลยจากบ้าน แล้วก็นำมาถวายที่วัดนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปหงส์นะคะ คือทำมาจากบ้าน ราคาก็จะมีหลายอย่างตั้งแต่ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่ง จนไปถึง สองร้อยนะคะ ประชาชนที่มาลอยกระทงเขาก็จะไม่ค่อยเกี่ยงเรื่องราคาละค่ะ เพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง เขาก็เขาอยากได้สวยๆ แล้วก็ราคาพอประมาณก็คือ แปดสิบ หกสิบ แล้วก็ร้อยหนึ่งเนี่ยทำออกไม่ทันเลยค่ะ เพราะว่าคนทำก็ดูมีอายุและแต่ละคนนะคะ
โอ้ยใบตอง ตองก็เยอะขอโทษค่ะ เอ้าไม้ เดียวแค่นี้เหรอ
ทางวัดเราเนี่ยก็ไม่ได้มีกระทงใบตองอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีเป็นอาหารปลาด้วยค่ะ เพราะว่าวัดของเราเนี่ยมีติดคลองทั้งสองด้านเลย ก็จะมีปลาเยอะเลยค่ะ มีพวกปลาสวาย ปลาดุก ปลานิล ปลาทับทิมเนี่ยค่ะ พอเอาลงไปปุ๊บเนี่ยปลาก็มาตอดกินพวกอาหารปลานี่เกือบหมดเลยค่ะ สิ่งที่ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ของวัดแล้วก็ประชาชนที่มาเนี่ยนะคะ จะยิ้มแย้มแจ่มใส เอ่อ เจ้าหน้าที่เนี่ยถึงจะเหน็ดเหนื่อยกับการจัดเตรียมวันลอยกระทง แต่ก็ยังมีรอยยิ้มมาเก็บภาพร่วมกัน ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งก็จะเป็นการสังสรรค์แล้วก็สนุกสนานกับวันลอยกระทงนะคะ ก็ยังรักษาประเพณีของไทยไว้นะคะ วันลอยกระทงค่ะ
กดไลค์กดไลค์ด้วยกดไลค์กดไลค์ กดไลค์ กดค้างไว้เลยใช่ไหม
พอช่วงกลางคืนก็จะมีร้านขายของมาขาย แล้วก็มีการล้วงไห ล้วงไหก็คือเป็นการที่แบบจับเบอร์ขึ้นมา แล้วก็มีสิ่งของหลายๆอย่างที่จะได้แล้วแต่โชคและแต่มือของตัวเองนะคะ บรรยากาศก็คนเยอะมากๆเลยค่ะนี่ ตอนนี้ที่ป้าอ้อยมาถ่ายนี่ก็คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ยังแค่เป็นหัวค่ำนะคะ แต่ตอนดึกๆเนี่ยจะมีชาวต่างชาติก็คือพวก เอ่อ สาวหนุ่มพม่านี่ก็มา ทำบุญนะคะ มาปิดทองไหว้พระแล้วก็มาลอยกระทงค่ะ นี่น้องๆสนุกสนานเลยเห็นไหมคะ ตรงล้วงไหค่ะ เต้นไปด้วย ทำหน้าที่ไปด้วย
โอ้ยทางนู้นกระทงออกไม่ทันเลยสี่สิบออกไม่ทัน ล้วงได้ยังล้วงเหรอ หมดแล้วมีอยู่สองใบ เอาเสื้อนะเอาเสื้อ ฉันจะเอา ฟ้า โอ้ยฉีกเลย ฉันได้มองไฟฟ้านะ
ตรงนี้ก็จะมีเป็นร้านค้าหลายๆอย่างนะคะ เอ่อ เลือกกินได้คนที่กลับจากทำงานตอนเย็นเนี่ยนะคะ สามารถมารับประทานอาหารที่นี่ได้เลยค่ะ เพราะว่าอาหารนี่ก็หลากหลายเหมือนตลาดเลยค่ะ เลือกซื้อได้ทั้งจะเอาซื้อกลับบ้านก็ได้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นที่ขายตั๋วนะคะ วัดลำนกแขวกเนี่ยเป็นวัดที่มีความสะดวกสบายมากที่จอดรถก็เยอะ แล้วก็เอ่ออยู่ชานกรุงเทพนะคะ ก็คือยังอยู่ด้านนอกๆอยู่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเท่าไหร่ ผู้คนก็เยอะๆสาวโรงงานหนุ่มโรงงาน แล้วก็เอ่อประชาชนก็เวลามาทำบุญหรือทอดกฐินมีงานบุญอะไรทีก็จะคนเยอะมากเลยค่ะ วัดนี้ก็เป็นวัดที่ป้าอ้อยมาทำบุญตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วค่ะ ก็เลยต้องมาช่วยงานวัดกันอยู่เรื่อยๆ เพื่อนๆก็มาช่วยด้วยค่ะ ถ้าใครอยู่ในละแวกนี้หรือว่าที่ใกล้ๆในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดอยากมาทำบุญวัดใหม่ลำนกแขวกก็มาได้เลยนะคะ เป็นวัดที่ขนาดกลางไม่ใหญ่มากมายนะคะ แต่ว่าเอ่อมีที่จอดรถและสะดวกสบายมาก อยู่แขวงแสนแสบเขตมีนบุรีนะคะ มีนบุรีและหนองจอกติดต่อกันค่ะ
คณะนักเรียนหนูๆน้องๆ
คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศการลอยกระทง แล้วก็เอาความเพลิดเพลินมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่างๆ เอามาให้ได้รับชมกันอีกค่ะ โอ้ยสวยๆ คนทำก็สวยกันทั้งนั้นเลย
ทำด้วยใจ
ทำด้วยใจเนาะ
ใส่ใจ
ใส่ลงใจลงไปด้วย
และในค่ำคืนนี้นะครับ
ถึงนี่เลยเหรอ
ประธาน เปิดงานของเรานะครับก็ได้รับเกียรติจากทางด้านคุณวิรัตนินชัยนันท์ ประธานสภา
ขอขอบคุณทุกการรับชมการกดไลค์กดแชร์ มีผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ และติชมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะ ท่านผู้ชม